สวัสดีค่ะก้อยบ้านย่าการ์เด้นนะคะ วันนี้มาอัปเดตไม้ที่สวนกัน ค่าจะ เบอร์โทรติดต่อไหมคะเหมือนเดิมเลยนะคะ 0896731637 เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะ ค่าจะส่งเหมือนเดิมเลย 100 บาท จะกี่กระถางก็ได้ 100 นะคะ จะส่งเป็นปน EMS นะคะ ก็ยังไม่มีเก็บปลายทางนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่ามีไม้ใหม่อะไรเข้ามาใหม่บ้างนะคะ มากันที่ต้นแรกนะคะ กวักใบโพด่างทองนะคะ อันนี้อยู่ที่ 250 บาทนะคะ กวักใบโพด่างทองเนาะ อยู่ในกระถางหน้า 6 นะคะ วันนี้ขอไปแบบเร็วๆนิดนึงนะคะ แล้วก็มาเลมอนกวักเลมอนนะคะ กระถางนี้จาก 750 วันนี้หั่นให้เลยเหลือ 650 นะคะ ลดไป 100 นะคะ แล้วก็มากระถางใหญ่เนาะ กระถางใหญ่จาก 990 อันนี้เอาไปที่ 850 นะคะ แล้วก็มาควีนอยู่เดิมขายอยู่ที่ 1,200 นะคะ วันนี้เอาไปเลย 900 ควีน 900 นะคะ แล้วก็มากวักแคะเขียว อันนี้เอาไปที่ 100 นะคะ แล้วก็มาฟอร์มนี้จาก 250 เหลือ 200 นะคะ 200 บาทนะคะ แล้วก็มากระถางใหญ่ กระถางใหญ่นี้อยู่ที่หน้า 8 อันนี้ขายแบบเบามากแล้ว อันนี้ขอที่ 350 เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ต่อมากันที่ก้านส้มนะคะ ด่างน้อยแต่ด่างนะ อันนี้ใบใหม่ล่าสุดนะคะ ด่างนะคะ เป็นไม้ตอด้วย อันนี้ขอที่ 1,000 นะคะ ก้านส้มขอที่ 1,000 เนาะ สำหรับคนงบน้อยนะคะ แล้วต่อมากันที่กวักแคะด่างเหลืองนะคะ กระถางละ 1,000 นะคะ กวักแคะเนาะ ด่างเหลือง 1,000 นะคะ น่าจะมีรากแล้วแหละ ชำได้เกือบเดือนเนาะ 1,000 นะคะ ยังอยู่นะ แล้วต่อมางาช้างอันนี้หนูก็ปล่อยนะ งาช้างอันนี้อยู่ที่ 300 นะคะ งาช้างด่างเนาะ 300 อันนี้ก็ 300 นะคะ หนูอาจจะแบบ แพ็ค หรือไม่หนูขออนุญาตห่อเช็ดชู่เนาะ ถอดกระถางห่อกระดาษเช็ดชู่นะคะ อันนี้เนาะ พอดีว่ามันห่อยากนะคะ ถ้าหนูห่อแบบ เอากระดาษห่อเนาะ เดี๋ยว ขออนุญาตถอดกระถาง แล้วห่อเช็ดชู่ให้แล้วพี่ๆเอาไปปลูกเองนะคะ พวกนี้ปลูกง่ายเนาะ พวกนี้ไม่ชอบความชื้นมากนะคะ 300 300อันนี้มีลูกแล้วอันนี้ขอที่ อันนี้200ขอที่250ละกันมี2ต้นเนาะ แล้วต่อมาก็จินนี่มิกมานะคะเป็นไม้วางข้อ3ใบนะอันเนี้ยใบใหม่ล่าสุด2ใบเป็นไม้ยอดแล้วเนาะอันนี้ปล่อยอยู่ที่ 2,000 บาทนะคะจินนี่มิกมานะคะ ลายเขาจะไม่เหมือนจินนี่ด่างขาวนะคะเขาจะออกแบบลายสเตียสเตียนะคะเขาเรียกจินนี่มิกมาเนาะ 2,000 บาทนะคะ แล้วมาต่อกันที่มังกรนะคะ มังกรขอวันนี้ขอที่900จาก 1,200 เหลือ900นะคะไม้ยอด5ใบมีตำหนิตามรูปเลยนะมันช้ำน้ำเนาะวันนี้หนูเซลล์ออกให้เลย เซลล์ทุนเลย900นะคะ แล้วก็จะมีฟิโลมะละกอนะคะ ฟิโลมะละกอ 1,500 นะคะอันนี้หลุดด่างเนาะ หลุดด่างอันนี้ใบล่าสุดนะคะ หลุดด่างใบล่าสุด1 2 3หลุดด่าง3ใบนะคะ อันนี้ใบรองเนาะ 1,500 นะคะต้นนี้ต้นใหญ่ อันนี้เอาไปยกยอดก็ได้แล้วก็รอลูกเนาะ อันนี้ ต้นนี้จะเล็กลงมาหน่อยจะด่างทุกใบ ด่างทุกใบท้องใหม่ หลอดใหม่กำลังจะมานะคะ อันนี้ 1,500 เช่นกัน ได้มาเบาหนูก็ปล่อยเบาเนาะ มี2กระถางนะคะ ฟิโลเซลุ่ม แล้วก็ต่อมากันที่ไวเทียไม้ชำ ไม้ยกยอดนะคะ ชำได้ประมาณ2อาทิตย์เนาะ ตอนนี้ไวเทียอยู่ที่ 3,900 นะคะ ไวเทียเนาะเขายังแพงกันอยู่นะใครที่เล่นมอนเตอร่าอยู่น่าจะรู้อยู่เนาะ อันนี้อยู่ที่ 3,900 นะคะไวเทียเนาะ หลอด เป็นไม้ยอด ลายก้านแบบนี้เลยเดี๋ยวขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้หนูอาจจะเร็วหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวออกไปรับแฟนเนาะ หนูก็เลยต้อง ไปแบบไวๆนิดนึงแล้วก็ไวโอลีนอยู่ที่150นะคะหนูไม่แน่ใจว่าคลิปที่แล้วหนูลงไว้เท่าไหร่เนาะแต่ยังไงก็ทักมาสอบถามได้นะคะ แล้วก็มากันที่ เป็นบิโกเนียมูตาต้านะคะหรือตีนเป็ดเนาะ มูตาต้าหรือตีนเป็ดเนาะ350นะคะอันนี้ใบใหม่มาแล้ว บีโกเนียมูซาต้านะคะ350มี2กระถางนะคะ น้องน่ารักดี ช่วงนี้เลี้ยงบีโกเนียง่ายมาก อากาศเริ่มเย็นแล้วเนาะ แล้วก็มีมอนกระดูกฟอร์มฉีกแล้ว 2,000 นะคะ อันนี้อาจจะใบน้อยหน่อยเนาะ แต่ใบฟอร์มเขาฉีกแล้ว 2,000 บาทนะคะ ยังไงก็สามารถต่อรองได้เนาะ ใคร ไหวที่ราคาเท่าไหร่นะคะ ลองสามารถต่อรองได้ อันนี้ฟอร์มฉีกแล้วนะคะ 2,000 เนาะ มีทั้งหมด4ใบ ไม้ ขุดออกจากแปลง เริ่มรากเริ่มติดตัวแล้ว อันนี้ทำได้ประมาณเกือบ2อาทิตย์แล้ว แล้วก็มาฟิโลหูช้างด่างขาวนะคะ อันนี้ไม้ยกยอดได้แล้วมีอีก1ต้นนะคะ อันนี้ไม้2ต้นเนาะ อันนี้ขอที่390นะคะ390เนาะ ฟิโลหูช้างด่างขาวเนาะ กางเขนอยู่ 2,800 เหมือนเดิมเลย ใบใหม่มา3ใบละ ยังไม่ออกเลย 2,800 นะคะขายถูกมาก แล้วก็มาฟิโลดับเงิน 950 ต้นเล็ก 500 ต้นเล็กไม่เล็กแล้วนะ ด่างทุกใบนะคะ แต่จะด่างน้อยหน่อย อันนี้500เนาะ แล้วก็มากันที่ หน้าวัวใบกำมะหยี่ฟอร์มกอ อันนี้ขอที่500 500นะคะ เอาไปแยกได้เลย คุ้มๆเลยกอเนี้ย500นะคะ ใครชอบเนาะ แล้วก็มากันที่มอนกระดูกไซส์เล็ก ไซส์เล็กวันนี้เซลล์ให้เลย กระถางละ500กระถางละ500นะคะ มอนกระดูกมีสองกระถางนะ กระถางละ500เนาะ แล้วก็มาฟิโลทอทัมอันนี้ เขี้ยวแตกแล้วทั้งล่างมีอีกนะ ที่หนูดูนะคะกำลังแตกขึ้นมาอีกเนาะ 2,500 ฟิโลทอทัมนะคะ ตัวด่างนะ ด่างน้อย แต่มันเป็นไม้ตอเนาะ นี่เขี้ยวมาแล้ว อาทิตย์ที่แล้วเขี้ยวยังไม่มาเนาะ ยังไม่ค่อยมาเท่าไหร่ วันนี้เขี้ยวเริ่มปูดแล้วนะคะ 2,500 แล้วก็มากันที่ อะไรนะเลกาซี่วางข้อใบแม่วางใบแม่หลุดไปแล้วใบแม่เขาเล็กนะคะต้นเขาก็เลยเล็กเนาะวันนี้เอาไปเลย800จาก 1,000 เหลือ800นะ แล้วก็มากางเขน 1,000 กางเขนด่างมิ้นเนาะ แล้วก็มากันที่ทอถ้ำไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่อาทิตย์ที่แล้วปล่อย600เนาะ อาทิตย์นี้ขอที่450 บาท ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลย ใบใหม่มาแล้ว ใบใหม่มาแล้วแพ็คไงก่อนแค่นั้นแหละ <laughs> แพ็คไงก่อน ไซส์ใหญ่มากกระถางหน้า12 นิ้วนะคะ450แล้วก็มากันที่เศรษฐีวินสัน สิงห์บุรีนะคะขาวๆแบบนี้เลย550นะ กระถางหน้า8นะคะ แล้วก็ orange 150เนาะ orange 150แล้วก็มาต่อที่ผักหนาม ด่างนะคะ อันนี้อยู่ที่900ผักหนามด่าง900เนาะอันนี้ทานได้นะถ้าฟอร์มใหญ่สวยมาก อันนี้แบบเรียวๆเลยหนูไม่ได้ เอาจับไปรวมกันเนาะเอาให้ดูตรงที่ไว้ต้นไม้เลย ไว้ว่าอยู่ตรงไหนไว้ตรงนั้นถ่ายตรงนั้นนะคะอันนี้900แล้วก็มากันที่ทอถ้ำอันนี้ไม้ยอดนะคะอันนี้จะได้มาแรงหน่อย อันนี้ขอที่ 3,500 นะคะไม้ยอดเนาะ ไม้ยอด1ใบกับอี1หลอด ทอถ้ำ 3,500 นะคะใครที่ยังไม่มีเก็บได้นะ 3,500 อันนี้เลกาซี่วันนี้เซลไปเลย 3,000 ตัวหน้าสว่างนะคะเป็นไม้ หน่อเอ้ยไม่ใช่ไม้วางข้อสองมันมีข้อเหลืออีกนะคะอันเนี้ย มาตัวหน้าสว่างเนาะ 3,000 จาก 3,500 เหลือ 3,000 นะคะ แล้วก็ควีน แอมเมรอนควีน250เหมือนเดิมนะคะ รากเดินดีแล้วนะคะถ้ารากเขาไม่เดินดี ใบใหม่เขาก็จะไม่แทงขึ้นเนาะอันนี้พี่ๆเอาไปเลี้ยงต่อยาวๆได้เลยนะคะ250เนาะ อันนี้ก็เลกาซี่ อันนี้ใบส่งมาแล้ว แต่วันนี้ปล่อยให้ที่อันแต่มีตำหนิหน่อยนะใบเขาเกิดอาการช้ำน้ำนะคะ แต่ใบใหม่มาสวยเลย รอเขาตึงอีกนิดนึงก่อนก็ได้นะคะอันนี้ขอที่ ปล่อยราคาทุนเลย 3,900 นะคะ 3,900 เนาะ แม่ค้าร้อนเงินแหละ <laughs> แล้วก็มาโอเชียนนะคะ โอเชียนอยู่ที่ 6,500 นะคะ ใบใหม่มาสวยมาก เป็นไม้ตอนะคะ 6,500 นะคะ อันนี้มีราสนิมหน่อยนะแค่แจ้งก่อน มีราสนิมเดี๋ยวฉีดยาให้อีก เพราะว่าเพิ่งฉีดไปเนาะ อันเนี้ย 6,500 นะคะ มอนมิ้น มอนมิ้น ไม้วางข้อ ใบวางข้อ อันนี้ใบที่สอง อันนี้ใบแรก ใบที่สอง แล้วอันนี้ใบที่สาม อันนี้ขอที่600นะคะ มอนมิ้นเนาะ 600 โตจากไม้วางข้อ แล้วก็มากันที่พี่นาค พี่นาควันนี้เอาไปเลยเซลไปเลยนะคะ 1,200 จาก 1,500 เหลือ 1,200 นะคะ พี่นาคเนาะ เหลือ 1,200 นะคะ หลอดใหม่มาแล้ว หลอดใหม่มาแล้วเนาะ แล้วก็มากันที่ อะไรนะ โชคเก้าชั้น โชคเก้าชั้นจาก 550 เหลือ 450 นะคะ วันนี้เซลล์เกือบจะทุกตัวเลยมั้งวันนี้ ราคาแบบเบาๆ 450 นะคะ อันนี้ก็ 450 เนาะ อันนี้มอนกระดูก ไม่แน่ใจหนูขึ้นไปก่อน ขึ้นไปแล้วหรือยัง เดี๋ยวหนูขึ้นซ้ำอีกรอบ อันนี้ 2,000 นะคะ มอนกระดูกเนาะ มี 4 ใบนะคะ ใบฟอร์มฉีกแล้วนะ กระดูกเข้าหน้ากระดูกแล้วนะ 2,000 นะคะ แล้ววนกลับมาที่กวักอีกหนึ่งรอบ อันนี้จะเป็นกวักแคะยอดทองนะคะ อันนี้ออกเขียว ยังไม่เข้ายอดทองเนาะ เป็นแคะยอดทองนะคะ อันนี้ใบวางเนาะ อันนี้ขอที่ 1,500 ละกัน 1,500 นะคะ แคะยอดทองเนาะ เป็นไม้วางใบแล้วก็มีหน่อมาแล้ว 1,500 ต่อมากันที่กวักดำนะคะ กวักดำด่างชมพูเนาะ อันนี้ใบเขามีตำหนิ ใบมีตำหนิ ที่ส่วนเขาตัดออกเนาะ แต่มีหัวแล้ว เอาไปรอหน่อใหม่ได้เลย มีหัวแล้ว นี่หัวใหญ่ อันนี้หลังใบนะคะ อันนี้หน้าใบเนาะ อันนี้ขอที่ 2,500 นะคะ 2,500 มีรากมีหัวหมดแล้วนะคะ เอาไปเลี้ยงยาวๆได้เลย เป็นไม้กิ่งเนาะ 2,500 นะคะ ก็ อาจจะมีคร่าวๆเพียงเท่านี้นะคะ ก็ บางอันอาจจะไม่ได้ยก <laughs> เพราะว่าวันนี้รีบนะคะ เดี๋ยวไปรับแฟนไม่ทันนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆอย่างนี้ไปตลอดด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านที่ช่วยมา กดคอมเมนต์ กดหัวใจ แล้วกดติดตามนะคะ ก็ยังไงก็ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย